คำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2568 สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ดวงชะตาในเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่คุณจะมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ คุณมักจะโชคดีในเรื่องต่างๆอยู่เสมอ เรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ และยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอยู่เป็นประจำ ก็พยากรณ์ได้ว่าเดือนนี้ กุศลผลบุญที่คุณได้สั่งสมมา ทั้งในปัจจุบันชาตินี้และในอดีตชาติ ผลบุญจะมาช่วยให้คุณประสบพบเจอสิ่งดีๆอย่างไม่คาดฝัน หากชะตาชีวิตของคุณตกอยู่ในอันตราย เจอเหตุการณ์คับขันหรือน่าหวาดเสียว คุณก็จะรอดพ้นมาได้อย่างหวุดหวิด หรือสิ่งชั่วร้ายต่างๆเหตุการณ์เลวร้าย คุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยดี คนที่คิดร้ายมุ่งร้าย มุ่งทำลายชีวิตคุณ ก็จะทำอะไรไม่ได้ เหมือนมีเกราะคุ้มครองป้องกันภัย ชะตาชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขขึ้น ไม่มีสิ่งใดมาแผ่วผ่านได้ และบุญกุศลที่คุณได้ทำมา ก็ยังช่วยหนุนนำ ในด้านโชคลาภเงินทองแก่คุณด้วยในระยะนี้ครับ ก็ส่งผลให้คุณจะมีเงินมีทองเข้ามามากขึ้น เงินทองไหลมาเทมาจากหลายทาง ทั้งที่คุณได้ไปลงทุนลงแรงไว้ และจากลาภลอยที่อยู่ๆก็จะมีเข้ามาแบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อน เช่นคุณอาจจะถูกหวยถูกรางวัล ได้เงินก้อน หรือได้ของขวัญของกำนัล สิ่งของมีค่า ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้ ใครที่ไม่ค่อยได้ทำบุญทำทาน โชคก็อาจจะน้อยหน่อยครับตามกำลังบุญที่ทำ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากที่จะดวงดีมีโชคอยู่เป็นประจำ ลำพังอาศัยดวงอย่างเดียวคงไม่พอแล้ว ต้องอาศัยการเสริมดวงร่วมด้วย จึงจะเห็นผลชัดเจนขึ้น ซึ่งวิธีการเสริมดวงให้ตัวเองก็ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนครับ หลายคนก็คงเคยทำกันมาก่อนแล้ว เพียงแต่ที่ยังไม่เป็นผล ก็เพราะว่ามันขาดความสม่ำเสมอนั่นเอง เพราะเรื่องของบุญบารมี มันต้องอาศัยระยะเวลาสั่งสมบุญ อาศัยความสม่ำเสมอ ต่อเนื่องจึงจะเห็นผลดี การที่คุณเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดไม่ต่อเนื่อง กำลังบุญมันก็จะเบาบางไม่เข้มแข็ง บทเวลาที่คุณโชคร้าย หรือว่ามีเคราะห์เกิดขึ้น คุณก็ต้องรับเคราะห์ไปเต็มๆไม่มีอะไรมาช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ แต่ถ้าคุณสั่งสมบุญอยู่เสมอ เคราะห์กรรมต่างๆจากหนักก็จะเบาบาง จากเบาก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเลย และอีกอย่างหนึ่งก็คือ กรรมของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บางคนมีกรรมเรื่องโรคภัย เจ็บป่วยเป็นประจำ เข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น บางคนมีกรรมเรื่องงาน ทำงานที่ไหนไม่ได้นาน เดี๋ยวก็มีศัตรู เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนงาน หรือบางคนมีกรรมทางด้านโชคลาภ เป็นคนอับโชค ไม่ค่อยจะมีโชคเหมือนคนอื่น หาเงินหาทองก็ยากลำบาก เงินทองไม่ค่อยมีเป็นต้นครับ กรรมมันจึงต่างกันไป เพราะฉะนั้นก็ควรหันมาเริ่มสะสมบุญกันตั้งแต่ตอนนี้ครับ ซึ่งการทำบุญทำทานก็ไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวาย เพียงแค่ตื่นแต่เช้ามาใส่บาตรเป็นประจำ มีบุญที่ไหนก็ไปร่วมอนุโมทนาบุญกับเขา ละบาป ละกรรมชั่ว มันทำแต่กรรมดี มีจิตเป็นกุศล ไม่คิดร้ายใคร หลักๆเท่านี้ก็เป็นการเสริมดวง เสริมบุญบารมีให้กับตัวเองได้ดีมากแล้วครับ ก็ขอฝากเอาไว้ครับ ให้เน้นทำบุญเสริมดวงเยอะๆในระยะนี้ และชะตาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ ส่วนทางด้านการงาน การเงิน เดือนนี้เกณฑ์ชะตายังอยู่ในระดับที่ดี การงานยังมั่นคงก้าวหน้าดี การเงินก็อยู่ในจุดที่จะมีเงินมีทองเข้ามาอยู่ตลอด มาจากหลากหลายทาง โชคลาภก็เด่นด้วย เงินก้อนใหญ่ก้อนเล็ก ก็จะมีเข้ามาให้หมุนกันได้คล่องตัวทีเดียว ส่วนเรื่องการงานก็จะเป็นเดือนของการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ อาจจะต้องเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนลักษณะการปฏิบัติงานใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากขึ้น เป็นช่วงที่ต้องปรับตัวเรื่องงาน เรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ และใครที่คิดจะเปลี่ยนงาน สมัครงานใหม่ ระยะนี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสที่ดีครับ ที่จะได้งานทำโดยเร็ว ไม่ต้องรอนาน รวมถึงคนที่ตกงานด้วย ที่จะได้งานทำเช่นกันครับ ฝากเตือนสักเล็กน้อยในระยะนี้ หากคุณต้องเดินทางไกลๆไปต่างจังหวัด คุณต้องวางแผนและเตรียมพร้อมให้ดี ทั้งในเรื่องของเส้นทาง สภาพรถ วันเวลานัดหมาย เพราะต้องบอกว่าการเดินทางระยะนี้ บางขณะมันมักจะเจอปัญหาอุปสรรคอยู่บ่อยๆ ไม่ราบรื่น ไม่ค่อยเป็นดังใจ มีบางสิ่งบางอย่างมาขัดขวาง มีเหตุไม่คาดฝัน ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับ โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน พยายามอย่าเดินทางกลางคืนถ้าไม่จำเป็นครับ เพราะอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ก็ต้องระวังไว้หน่อยครับ ในระยะนี้ ส่วนทางด้านสุขภาพ เดือนนี้ก็ต้องฝากเตือนอีกเช่นกัน สำหรับคนที่มีโรคประจำตัว เจ็บป่วยเรื้อรัง รักษาไม่หาย ซึ่งโรคประจำตัวเรื้อรัง ก็อาจจะไม่ใช่โรคที่หนักหนาอะไร เพียงแต่บางครั้งมันก็สร้างความรำคาญให้กับชีวิต อย่างเช่นโรคภูมิแพ้ แพ้อากาศ แพ้อาหาร หรือโรคปวดหัว ไมเกรน ระยะนี้อาการต่างๆ อาจจะกำเริบขึ้นได้ จึงควรต้องหมั่นดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้น และเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงขึ้นอยู่เสมอ ด้วยการออกกำลังกาย กินผักผลไม้เยอะๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ก็จะช่วยได้มากทีเดียวครับ มาดูเคล็ดลับเสริมดวงในเดือนนี้กันบ้าง ระยะนี้ดวงมีเกณฑ์เดินทางบ่อย และเดินทางก็จะมีโชคด้วย ถ้าหากคุณได้ผ่านวัดวาอาราม ก็ลองแวะเข้าไปกราบไหว้ขอพร พระประธานองค์ใหญ่ๆ ไปขอโชค ขอลาภ ขอสิ่งดีๆ อาจจะทำบุญร่วมด้วยก็ได้ครับ จะช่วยส่งเสริมให้มีโชคมีลาภดียิ่งขึ้น และการเดินทางก็จะได้แคล้วคลาดปลอดภัย ไม่พบเจอกับอันตรายใดๆ ก็แนะนำครับสำหรับใครที่อยากจะเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นในช่วงระยะนี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับคำทำนายดวงรายเดือนในเดือนถัดไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นได้ชมได้ฟังกันด้วยก็ยิ่งดีครับ การดูดวงไม่ใช่เรื่องงมงาย ถ้าดูอย่างมีสติ แล้วนำสิ่งดีๆมาปรับใช้ให้เหมาะกับตนเอง ย่อมจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอให้ทุกท่านจงโชคดี ร่ำรวยเงินทอง การงานการค้าประสบความสำเร็จ สุขกายสบายใจกันทุกคนครับ